สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะครับที่ลงทั้งมือถือแล้วก็ PC ฟอร์มใหญ่อีกเกมหนึ่งครับ นั่นก็คือ Ni no Kuni Cross Worlds ที่เป็นภาคแยกออกมาจากซีรีส์ในชื่อเดียวกัน Ni no Kuni นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างก็มาดูรีวิวกันสำหรับเวอร์ชันที่นำมารีวิวนะครับจะเป็นเวอร์ชัน PC ครับ มาเริ่มกันที่ในเรื่องก่อนเลยครับ ในเรื่องเกมนี้นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนมังงะหรือ light novel แนวอิเซไคทั้งหลายก็ใช่เลยครับเกมนี้ เนื้อเรื่องจะไปทางนั้นก็คือตัวหลักเข้าไป test เกม วี อาร์ แล้วก็โดยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ตามนะครับทำให้เราถูกส่งไปยังต่างโลก ในโลกของ Ni no Kuni แล้วก็ได้เริ่มผจญภัยจากที่นั่นครับ ด้านแนวการเล่นของเกมนะครับ Ni no Kuni Cross Worlds นะครับทำออกมาในรูปแบบของเกม Action RPG ที่มีกราฟิกแนวการ์ตูนของค่ายสตูดิโอ จิบิ ซึ่งเกมจะนำทางเราไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นทั้ง cutscene อย่างสวยงามเป็นพักๆนะครับ แล้วก็บทสนทนาเป็นระยะๆ และด้วยเกมนะครับที่มีความเป็นมือถืออยู่นะครับทำให้มีระบบ auto มาให้เราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยนำทางไปยังเป้าหมายของ quest หรือกำจัด monster โดยระบบ เอ ไอ นะครับจะช่วยเราต่อสู้ทำให้เราเกมเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่เกมจะไม่ auto เรื่องของการดำเนิน quest ให้ทำได้แค่นำเส้นทางและสู้เท่านั้นครับ ตอนคุย quest นะครับเราต้องดำเนินการเอง แม้จะไม่มี choice ให้เราเลือกก็ตามครับ และนอกจากนี้นะครับการนำเส้นทางเนี่ยเรายังต้องคอยดูแลมองหากล่องสมบัติอีกด้วย ซึ่งกล่องสมบัตินะครับสามารถเปิดได้โดยใช้กุญแจที่ได้จาก quest รายวัน นอกจากนี้นะครับยังมี vista นะครับที่เป็นทำหน้าที่เหมือนกับจุดชมวิวนะครับที่เมื่อเรากดใช้แล้วเราก็จะได้โบนัส status เพิ่มเข้ามาครับ นอกจาก quest หลักนะครับก็ยังมีเรื่องของ quest ชื่อเสียงแล้วก็ quest รายวันให้ทำอีกมากมายเลยครับในแต่ละวัน โดย quest ชื่อเสียงนะครับจัดเป็น quest บังคับอย่างหนึ่งเหมือนระบบฝึกสอนไปในตัวครับ มีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่าค่าชื่อเสียงเนี่ยใช้ในการปลดล็อกเนื้อเรื่องหลักอีกทีหนึ่ง ถ้าคิดว่านี่มันน้อยไปนะครับ เกมยังมีเรื่องของระบบ dungeon ส่วนตัวแล้วก็ World Boss เข้ามาให้คุณทำเป็นระยะอีกด้วย ยังดีนะครับว่า quest รายวันสามารถจบ quest ด้วยการจ่ายเงินได้ทำให้ประหยัดเวลาไปได้พอควรครับ ต่อมาดูเรื่องของการพัฒนาตัวละครกันบ้างครับ ตัวเกมนี้นะครับมีคลาสที่เลือกทั้งหมด ห้า คลาส ประกอบไปด้วย Destroyer Engineer Rogue Swordsman แล้วก็ Witch นะครับ ซึ่งก็ล็อกเพศแล้วก็ตัวละครอีกด้วย ทำได้แค่เลือกของทรงผมแล้วก็สีผิวครับ ส่วนการตกแต่งอื่นๆนะครับจะเป็นเรื่องของชุดแฟชั่นที่สามารถได้จาก quest หรือกาชาครับ และแน่นอนว่าหลายอย่างก็ไม่ฟรี หลังจากที่เลือกตัวละครแล้วนะครับ เราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยยกเว้นว่าเล่นตัวใหม่ทำให้ skill อะไรต่างๆนะครับค่อนข้างตายตัวอยู่ หลักๆแล้วตัวเกมจึงเน้นให้เราพัฒนาตัวละครของเราให้เก่งขึ้นครับ ผ่านทางการอัปเกรดอุปกรณ์หรือใช้สัตว์เลี้ยงที่เรียกว่า Emergent ในการเพิ่มค่า status และช่วยต่อสู้ รวมไปถึงการเก็บเลเวลเพื่ออัพ rank คลาสให้สูงขึ้นอีกด้วย ก็บอกได้เลยครับว่าอุปกรณ์กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีอะไรให้เราทำเพื่ออัปเกรดเยอะมากๆ เยอะขนาดที่ว่าทำให้ผมขี้เกียจได้เลยครับ นอกเหนือจากการอัปเกรดอุปกรณ์หรือสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ การสะสมไอเทมหรือสำรวจสิ่งต่างๆเนี่ยก็ยังได้เป็นรางวัลสะสมหรือเพิ่มสถานะตัวละครเช่นกัน เพราะงั้นเกมนี้นะครับการพัฒนาตัวละครมีเยอะมาก อยากเก่งก็ต้องออกสำรวจครับ ต่อมานะครับ อีกส่วนสำคัญของเกมก็คือ Emergent หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราได้เจอในเกมนี้นั่นเอง เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่ช่วยเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครหลักได้ แต่ละตัวก็มี skill เฉพาะตัว มีค่า status ธาตุระดับความยากเป็นของตัวเอง และยังสามารถพัฒนาเพิ่มความแข็งแกร่งเองได้ โดยเราสามารถพกพาเข้าสู้ได้ทั้งหมด สาม ตัว แต่จะเลือกออกมาสู้ได้แค่ทีละตัวเท่านั้น นอกจากการใช้สู้ทั่วไปนะครับ เกมก็ยังมีระบบอื่นๆ อย่างเช่นการส่งสัตว์เลี้ยงไปหาไอเทมชนิดต่างๆด้วย เพราะงั้นสัตว์เลี้ยงเกมนี้นะครับจึงมีดีมากกว่าที่จะเป็นแค่วิ่งตามเราครับ ต่อมาก็ต้องพูดเรื่องกาชาครับ เป็นเกมมือถือแน่นอนมีกาชาอยู่แล้ว โดยเกมนี้นะครับกาชาประกอบไปด้วยกาชาสัตว์เลี้ยง กาชาอาวุธ กาชาเสื้อผ้า ส่วนตัวนะครับผมแนะนำว่ากดกาชาเมื่อมีบัตรกดเท่านั้นครับ เพราะว่าอาวุธสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถหาได้จากคอนเทนต์ในเกมอยู่แล้ว อาวุธก็ craft อัปเกรดเอา สัตว์เลี้ยงก็มีระบบฟักไข่ ส่วนเสื้อผ้านะครับมันมีแจกเรื่อยๆผ่าน quest อยู่แล้ว เพราะงั้นเพชรที่มีนะครับเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นที่จำเป็นดีกว่า สรุปโดยรวมนะครับจากที่เล่นมา ผมเริ่มเล่นเกมนี้ตั้งแต่วันที่ สอง ของวันที่เปิดนะครับ บอกตามตรงว่าเกมนี้ฟอร์มใหญ่มากครับเขาใส่ใจอะไรหลายอย่างมากทั้งเนื้อเรื่องและบทสนทนา รวมถึงด้านกราฟิกอีกด้วย แต่ด้วยความใส่ใจเนี่ยแหละครับทำให้เกมนี้ถ้าอยากเล่นให้เต็มที่ต้องมีเวลาสมควรเลยครับ จากคลิปที่ผมทำเนี่ยจะเห็นว่ามีเลเวลแค่ ยี่สิบ กว่าเท่านั้น เพราะว่าผมมีเวลาเล่นน้อยมาก การจะดำเนินเนื้อเรื่องนะครับต้องผ่าน quest ย่อย quest ชื่อเสียงเพื่อดำเนิน quest หลัก ก็กินเวลาสนทนาพอสมควรเลย เพราะงั้นใครคิดเล่นเกมนี้แบบจริงจังนะครับ อาจจะต้องยอมเสียเวลาเกมอื่นเพื่อลงเล่นเกมนี้ครับ นอกจากนี้นะครับเกมนี้ก็ยังมีข่าวว่าในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบ Pay to Earn นะครับ ก็แม้จะไม่รู้นะครับว่าจะออกมาขายในรูปแบบไหน แต่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่หนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมเพื่อหาเงิน สุดท้ายก่อนจากนะครับผมก็อยากแนะนำว่าเกมนี้ถ้าใครมี PC ก็เล่นเวอร์ชัน PC ไปเลย เพราะว่าเขาทำมาดีอยู่แล้วครับ ผมลองเล่นผ่านโปรแกรมพวก Emulator อย่าง แอล ดี Player แล้วคุณภาพสู้ PC ตรงๆไม่ได้ครับ ส่วนถ้าเล่นบนมือถือนะครับก็ร้อนแน่ๆครับ กราฟิกนี่เอาเรื่องมากสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมมีโค้ดเกมใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้ว แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยครับ หากชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ